สวัสดีครับพี่น้องครับ บรรยากาศช่วงเช้าๆ ครับ วันที่ 20 กันยายนแล้วครับพี่น้องครับ มาเบิ่งงัวงามครับ เป็นลูกช็อกโกแลตเด้อ ตัวนี้ครับ ความสูงเพิ่นอยู่ที่ 120 เลยเด้พี่น้อง 120 แล้วครับ อายุก็ประมาณบ่ทันพอปีครับ ประมาณ 10 เดือนได้ อุ้ย เนื้อหนังครับ สุดยอดครับ บราห์มัน บราห์มันเลือดสูงครับพี่น้องครับ เปิดไว้ 17,000 เท่านั้นครับ 17,000 ครับ เป็นแม่บอกได้สบายครับ หายากครับ เนื้อหนังแนวนี้ครับ นมสี่เต้า ลำโตยาวดี หนังหนาครับ หนังหนา บ่าวตึ๋งเห็นแล้ว อุ้ย บ่ยอมหนี บ่ยอมป๋าเลยครับ นี่ เบิ่งครับ กุมเอาจนได้ เจ้าของเพิ่นกะแพงแฮงครับ เพิ่นไว้เฮ็ดแม่บอกคือกันครับ เอาแบ่งเพิ่นมาครับ 17,000 ครับ ไผอยากได้ไปเฮ็ดหน่อเฮ็ดแนวครับพี่น้องครับ นี่ไปเฮ็ดหน่อเฮ็ดแนวครับ ปูนหน้าขาครับ 17,000 เท่านั้นครับพี่น้องครับ เป็นงัวงามเด้อ ลูกช็อกโกแลตครับ เล็บงามครับ หน้าขางาม ใส่เมาให้แล้ว นี่ นิสัยเชื่องอยู่เด้อครับ เชื่องอยู่ จูงก็ง่าย เบิ่งหน้าตาครับ อายุประมาณ 10 เดือนได้ครับ บ่ทันพอปีเด้อ นี่ มักให้ลูบให้เกาคือกัน นี่ ฮู้แฮง พุ้น ออกเลือดมันหลายครับตัวนี้ 17,000 ครับ คุณพ่อคุณแม่ นี่ ฟ้าวเด้อพี่น้องเด้อ มีตัวเดียวเด้อ มีตัวเดียว แม่บอกแม่พันธุ์อนาคตครับ เป็นงัวงามครับ งามอีหลีครับ เทิงงามเทิงหนาครับ 17,000 ครับ ต่างข้อย่นๆ เบิ่งครับ ต่างข้อ อุ้ย เป็นสั้นเป็นสั้นเลย ลูกช็อกโกแลตครับ สีนี่บ่ต้องห่วงครับ ขนาดบ่แดดเด้อครับ ก็ยังแดงปานนี้ครับพุ้นนะ อู้ สุดยอดอีหลีครับ เอา 17,000 ฟ้าวเด้อคุณพ่อคุณแม่เด้อ พี่เบิ่งครับ พุ้น ปือดึงงานตาสะเลย คอขาเล็บดีเบิด สุดยอดอีหลีครับ เอา แดดกำลังออก เว้าถ่าแดดครับพี่น้องครับ อดใจบ่ไหว ถ่าแดดก็โดนโพด พุ้น ท้ายต้นๆ ครับ ท้ายต้นๆ กกหางเบิ่งติล่ะครับ เบิ่งกกหางติล่ะพุ้นนะ โอ้ย เงาหาง เงาหาง พุ้นนะ 17,000 เท่านั้นครับ ฟ้าวตัดสินใจด่วนครับ พิกัดส่งไกลๆ ในเด้อพี่น้องเด้อ นี่ นี่ งัวแบ่งปันครับ งัวบ่ได้ผ่านหลายครับ แบ่งปันครับ โอ้ย เพศดำ เพศดำ เพศดำครับ กกหางใหญ่ พู้น ท้ายต้นๆ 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 ครับ นี่ เสื้อสายดีครับ ช็อกโกแลตครับพี่น้องครับ 17,000 อายุบ่ทันพอปีครับ นี่ ลูบได้ครับ เขานี่ยังควายอยู่เด้ครับ เขายังควายอยู่ เฮาก็สามารถไปเฮ็ดเขาได้อีกครับ เขายังควายอยู่ พู้น สุกก็บ่อยากไป โอ้ หนาหลายครับ คุณแม่ครับ หนาหลายครับ คุณพ่อครับ เบิ่งครับ นี่เบิ่งครับ 17,000 ครับ สูง 120 แล้วเด้ครับ เพิ่นกะโตบ่ทันใหญ่ดอกครับ แต่ว่า โอ้ ตอนซ้อนครับ เนื้อหนังครับ อนาคต ไปได้ไกลครับ ไปได้สวยเลย อนาคตงัวตัวนี้ครับ ท้ายโตนเป็นโตนนะครับ พุ้นนะ เบิ่งครับ เป็นงัวงามครับ คันตะกี้กะ บ่าวตึงขายตะกี้กะ 60,000 ครับ ซ้ำนี่ 60,000 ตอนนี้เหลืออยู่ 17,000 ครับพี่น้องครับ ฟ้าวเด้อ ฟ้าวเด้อครับ มีตัวเดียวครับ มีตัวเดียว งัวงามครับ ทาบทามเพิ่นมาโดนแล้วล่ะครับ ตัวนี้ครับ นี่ละไป นี่ยืนงามๆ เออ พี่ สุดยอด ได้ความหนา ได้ความยาว นี่ เป็นงัวอนาคตครับ นี่ ผู้ใดว่าตัวน้อยเกินกะผ่านซะก่อนเด้อ บ่าวตึงอ่านเป็นอนาคตครับ เลี้ยงไปเลี้ยงมาเพิ่นกะสิใหญ่ครับ ถ้าใหญ่สิซื้อบ่ได้เด้อครับ ราคานี้ครับ ถ้าเพิ่นใหญ่เป็นสาวเต็มวัยอาจสิซื้อบ่ได้ครับ ราคา 17,000 นี่ครับ เพราะฉะนั้นแล้วตอนนี้ฟ้าวครับ ฟ้าวโทรมาหาบ่าวตึงเลยพุ้นนะ กระบาลเปิดกว้างดีครับ เฮ็ดเขาเขานี่ อู้ สุดยอด สุดยอด หูกะสั้นแล้ว เลือดมันสูงครับตัวนี้ ลูกช็อกโกแลตครับ เบิ่งต่างคอครับ เบิ่งต่างคอ ย่นเป็นย่นพุ้นนะ ต่างคอหลายสั้นกระดอ เล็บก็งามครับ เล็บงาม เล็บสักดี เบือเรื่องงานตาสะเลย ขาหลังเหยียดตรง ขาหลังเหยียดตรง พวงหางยาวสีดำ ย่านเป็นย่าน พูนลูบก็ได้ครับ ขูดขนออกก่อน ให้เพิ่นถ่ายขนก่อน จูงก็ง่ายเด้อพี่น้องครับ จูงก็ง่ายครับ อุ้ย ลำโตหนา ได้ความหนา ได้ความแดง ได้ความสด พูนเหลี่ยมยุบๆ เหลี่ยมยุบๆ เลยครับ เบิ่งครับ สูง 120 แล้วครับ วัดให้เมื่อกี้นี่ สูง 120 แล้ว 17,000 ครับ งัวงามครับ พี่ ใหญ่กว่านี้คงสิซื้อบ่ได้ครับ ราคานี้ เพราะฉะนั้นแล้วฟ้าวครับ โทรหาบ่าวตึงด่วนเลย แม่บอกแม่พันธุ์ ไผมักงัวแดงๆ แนวนี้ครับ โทรมาเด้อ พิกัดบ้านนาหว้าครับ อำเภอปทุมราช จังหวัดอำนาจเจริญ ถ่ายตอนบ่แดดครับ ถ้าแดดนี่สิมาถ่ายให้เบิ่งใหม่ครับ สีสันเพิ่น บู๊ ได้ใส่แว่นไว้พุ้นนะครับ แสบตาแฮง นี่ขนาดบ่แดดครับ เบิ่งครับ ก็ยังแดงขนาดนี้เลย อ้าว เห็นคลิปนี้ฟ้าวโทรหาบ่าวตึ๋งด่วนครับ สิได้ฟ้าวไปส่งครับ เดี๋ยวสิไปตัดหญ้ามาให้เพิ่นก่อนครับพี่น้องครับ สำหรับคลิปนี้ก็อยู่ดีมีแฮงคือเก่าครับ จบคลิปครับพี่น้องครับ สวัสดีครับ